สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมเป็นแอปใหม่มาแนะนำนะครับเป็นในส่วนของการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในการถอนเงินเนี่ยมีให้เราเลือกถอนนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทให้เราเลือกถอนได้ อันนี้เป็นยอดเงินที่ผมสมัครครั้งแรกแล้วก็เข้ามาเล่นในครั้งแรกเลยนะครับสองร้อยสิบห้า บาทนะครับเป็นยอดเงินในเกมนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสมัครการเล่นและก็การทำเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับว่าแอปนี้เนี่ยมันเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะไปดูในคลิปกันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมเป็นแอปใหม่นะครับที่มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยแนะนำกันเข้ามาค่อนข้างหลายคนแล้วนะครับสำหรับแอปนี้อยากจะให้ช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับว่าวิธีการสมัครวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะเป็นแอปทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับทำได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ตัว Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะการดาวน์โหลดก็ไม่ยากเลยนะครับผมจะขึ้นรูปแอปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือในคลิปนะแล้วก็จะมีชื่อคลิปอ่าชื่อของแอปไว้ให้ด้วยนะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับผมถ้าเราพิมพ์ชื่อค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอตัวแอปนะครับก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จนะครับก็สามารถเข้าสมัครกันได้เลยนะโอเคนะครับพอเราเปิดแอปขึ้นมานะครับตัวแอปเนี่ยเขาก็จะสอนขั้นตอนวิธีการเล่นให้เราก่อนนะครับว่าแอปนี้เนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับดูที่ด้านล่างนะครับเป็นการสอนการทำรายได้นะครับแล้วก็กดต่อไปได้เลยจากนั้นเนี่ยมันก็จะแนะนำนะครับให้เรากดตรงรูปแบงค์เขียวนะครับตามรูปนิ้วมือด้านบนเลยนะครับพอเรากดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มรางวัลสำหรับมือใหม่เราสามารถกดที่กล่องของขวัญได้เลยว่าเราจะเอากล่องไหนมันจะเป็นการสุ่มเงินรางวัลเหมือนที่ผมได้มาสองร้อยกว่าบาทนะครับเป็นการสุ่มนะตัวนี้ผมได้มาที่สองร้อยสิบห้านะครับแล้วก็กดในส่วนของการคลิกยอมรับได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับสองร้อยสิบห้าบาทเป็นการถอนเงินเนาะต่อมาเนี่ยเขาก็จะสอนในส่วนของการถอนนะครับก็กดต่อไปได้เลยนะครับตรงคำว่าต่อไปนะมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับพอกลับมาที่หน้าหลักของแอปเนี่ยมันจะมีคำว่า Play นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาทดลองเล่นผ่านด่านต่างๆแล้วเริ่มสร้างรายได้กันเถอะพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกช่องทางการสมัครในการสมัครเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยจะเป็นในส่วนของ Google หรือว่าอีเมลสองจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยจะสมัครผ่านช่องทางไหนนะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับเราสามารถกดเช็คอินได้เลยวันที่หนึ่ง สอง สามเรียงลงไปนะเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีการดูวิดีโอนะครับในการกดรับคะแนนเพิ่มสามร้อยเหรียญทองเนาะเราก็สามารถกดรับเพิ่มได้นะครับถ้าเราต้องการเปิดหีบนะครับจะได้รับสูงสุดถึงสาม ร้อยห้าสิบ เหรียญทองเนาะ ตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับในการกดรับนะ ต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดครั้งแรกแล้วก็เล่นครั้งแรกในคลิปนะครับ ไม่ได้ไปลองเล่นก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับ มีทั้งหมด สาม เมนู เริ่มจากด้านล่างเลยนะครับ หน้าหลักเนี่ยก็คือหน้านี้เลยนะครับ ในหน้าหลัก แล้วก็มีเมนูที่สองนะครับ มีชั้นหนังสือแล้วก็รางวัล เรามาดูที่หน้าหลักกันก่อนนะครับ ในหน้าหลักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะมีการหมุนสปินนะครับ หรือว่าวงล้อนะครับ หกพัน เหรียญทองนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจับรางวัลฟรีนะครับ ในการหมุนวงล้อหมุนได้ สิบ ครั้ง แล้วก็กดชิงโชคตรงนี้ได้เลยมันก็จะทำการหมุนวงล้อให้เรา ในส่วนของการหมุนเนี่ย ถ้าเราหมุนได้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกล่องของขวัญที่ได้รับคะแนนเยอะเนี่ย มันก็จะเป็นการดูแอดโฆษณาหรือว่าวิดีโอเพิ่มเติมนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะมีกล่องนะครับ ให้เราเปิดเพิ่มนะครับ ถ้าเราหมุนในส่วนของวงล้อครบตามจำนวนนะครับ สิบ ครั้ง ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วก็ สี่สิบห้า ครั้งนะครับ อันนี้คือการเล่นหมุนวงล้อนะ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ฝั่งขวามือนะครับ มี สอง เมนูนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นกล่องของขวัญ สามสิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของรายการระดับนะครับ ในการทำภารกิจผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านถึงเลเวล สิบ นะครับ แล้วก็สามารถกดรับตั๋วเงินเขียวได้นะครับ ผมเรียงลงไปเป็นคะแนนเหรียญทองเป็นตั๋วเงินเขียวเรียงลงไปตามจำนวนเลยนะครับ ถ้าเราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือการทำภารกิจต่อมานะครับ ในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับตั๋วเงินเขียวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท กดใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลย ไอ ดี คำเชิญเนี่ยมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้ มีของใครใช้ของคนนั้นนะครับ ใส่ตรงช่องนี้แล้วก็กดส่งได้เลยนะตรงนี้นะครับผมก็จะใส่รหัสคำเชิญของน้องกายนะครับ ที่เขาแนะนำผมมาเนาะก็ใส่แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ก็จะได้รับนะครับตั๋วเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท เป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนกดโอเคได้เลยนะครับ นี่ก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทันทีสำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลย ต่อมาเรามาดูที่ด้านบนนะครับ ในส่วนของเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวนะครับอันแรกนะครับเป็นเหรียญทอง ในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนี่ยเราสามารถใช้ในการแลกเงินได้นะ ใครที่เคยเล่นเกมแนวแนวนี้เนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันเคยมีเกมแนวนี้ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นนะ ก็น่าจะเป็นตัวซูโดกุนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปนะ รูปแบบคล้ายๆกันนะครับ ในการถอนเงินเหรียญทองเนี่ยคุณจะต้องมี หนึ่งหมื่น เหรียญทองนะถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คือผ่านทาง TrueMoney Wallet นะครับผมนี่ครับ TrueMoney Wallet เนาะจะต้องมียอดเงินอย่างน้อย สิบ บาทนะครับ ตรงนี้ สิบ บาทถึงจะทำการแลกเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ได้นั่นเองนะครับ นโยบายการถอนเงินนะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านดูได้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับต่อมาเรามาดูที่ตั๋วเงินเขียวนะครับสำหรับตั๋วเงินเขียวตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่ สามร้ ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับเราสามารถเริ่มถอนได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะในการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องทำยอดเงินให้ครบตามจำนวนก่อนด้านล่างนะครับจะมีหลอดเปอร์เซ็นต์ให้เราดูนะครับถ้าเราทำครบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยน่าจะมีภารกิจเพิ่มให้เราทำอย่างเช่นการทำภารกิจเหมือนของแอป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่มันมีภารกิจเพิ่มให้เราทำเนาะเราก็ต้องยอมรับในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็ภารกิจของทางแอปด้วยนะว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรเราก็ทำตามนะครับเดี๋ยวผมต้องทำให้ครบยอด หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตการถอนเงินตรงนี้ให้แล้วกันนะต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่สองด้านล่างนะครับชั้นหนังสือนะครับเมนูนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าการแนะนำการเชิญเพื่อนทุกครั้งที่เชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยคุณจะได้รับตั๋วเงินเขียว แปดจุดห้าเก้า บาทนะครับผมแล้วก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองสูงถึง สองหมื่น เหรียญทองเลยนะครับวิธีการเชิญเนี่ยก็กดเชิญทันทีได้เลยแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางของคุณได้เลยนะต่อมานะครับเรามาดูที่เงื่อนไขการเชิญนะครับเขาก็จะมีจำนวนเพื่อนที่เราแนะนำไปให้เราดูว่าเราเนี่ยแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วก็ได้รับตั๋วเงินเขียวเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็เหรียญทองเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูที่กติกานะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะเขาแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ข้อนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าพัน สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น นะครับก็คือจะต้องให้เพื่อนเล่นผ่านระดับถึงเราจะได้รับในส่วนของตัวเงินเขียวแล้วก็เหรียญทองตามลำดับที่เขากำหนดไว้นะครับเงื่อนไขการเชิญเนี่ยมีทั้งหมดสี่ข้อก็อ่านให้เข้าใจได้เลยเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของรางวัลตรงกล่องของขวัญนะครับตัวนี้จะเป็นการรวมทำภารกิจทั้งหมดเลยจะเป็นการเช็คอินนะครับชวนเพื่อนนะครับผมเปิดการแจ้งเตือนรับชมวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของการเล่นเกมนะในส่วนของ Overtime นะครับ Online Time ตรงนี้นะครับก็คือการออนไลน์ในส่วนของตัวแอปนะแล้วก็ใช้อุปกรณ์เพิ่มระดับเลเวลนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นการใช้อุปกรณ์ไม้กายสิทธิ์ห้าอันนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับเรามาดูตรงคำว่า Play นะครับในการเล่นผ่านด่านระดับหนึ่งอ่ะกดเริ่มเลยนะครับตรงคำว่า Play เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากดเลื่อนนะครับอ๋อมันให้เราเลื่อนตัดเชือกนะทุกคนประมาณนี้ในการเล่นนะครับผมผ่านด่านหนึ่งนะครับเราก็กดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยนะครับรับคูณสองได้ด้วยนะแล้วเราก็กดตรงลูกศรนะครับเพื่อที่จะผ่านในส่วนของด่านถัดไปนะครับเรามาดูต่อไปกันเลยนะครับก็ให้เราเล่นนะครับตามนี้เขาบอกว่าให้เราตัดเชือกนะเราก็ตัดเชือกได้เลยนะครับตัดตัวแรกนะครับแล้วก็ตัดตัวที่สองนะครับผมให้มันลอยขึ้นไปทั้งหมดแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะได้รับมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญทองนะครับเราก็รับรางวัลคูณสองได้เลยในการเล่นเนี่ยมันจะต้องใช้หัวใจในการเล่นนะครับหนึ่งวันจะเล่นได้แค่ยี่สิบห้าครั้งนะแล้วก็มาตัดนะครับนี่ครับมันก็จะลอยขึ้นไปแบบนี้นะครับผมยิ่งถ้าระดับเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งมีหลายตัวนะประมาณนี้ลองเล่นดูนะครับอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเลเวลสี่แล้วนะก็ลองเล่นดูได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ลองให้มันเรียงระดับขึ้นไปนะโอเคได้มาที่สองร้ ร้อยสี่สิบ เหรียญทองนะครับ อันนี้คืออ่าคะแนนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ให้มันเรียงตามลำดับนะตามตัวนะครับผมมันจะได้รับคะแนนเยอะนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับว่ามันต้องเล่นประมาณไหนนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการใช้งานของแอปนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับในการเล่นนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วก็ลองทำภารกิจดูได้นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับทั้งคะแนนเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ทั้งสองอันเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ